เขา มันยากคำนี้น่ะ
ไป เด็กเขาว่าอะไร
ฮะ
เขาว่าอะไร
หนูต้องถามหมีอ่ะ
เออคิดว่าเขาว่าอะไร
ลองพูดดิ
อะไร อ่ะแล้วบีลองพูด
กินลองพูดกิน
เราข้าวเหรอ
ไม่ใช่ก็อ้าวก็ลองพูดดิ
ข้าว อะไร
กินหรือดื่มอ่ะพูดดิ <laughs> อะไร
กิน
หรือดื่ม
กิน ไม่ดื่ม
พูดสิ
กิน
อ่ะถามอ่ะ
กินอะไร
ไม่ถามที่ถามหมีว่ากินหรือดื่ม
หมีกินอะไร
ไม่ใช่กินหรือดื่มจะได้ตอบ
เขาก็ดื่ม
ไม่ใช่
กิน ดื่ม เลือกอะไร
ฮะ
กินดื่มเลือกอะไร
นอน
หรือจะ
ก็ใช่แล้วล่ะแหมโอ้โห
อ่ะพี่คิดว่าอะไร คิดว่าอะไรล่ะ
ใคร
หรือ อย่างนี้ถือว่าหมดเวลาไหมแล้วก็3
ถ้า
รอบให้เราไม่ถือว่าหมดเวลาอ่ะ
ใช่ ถ้าไม่เรียกว่าบีจะเรียกว่าอะไร
หมี
ไม่ใช่ถ้าไม่เรียกว่าบีจะเรียกว่าอะไร
พี่
อะไรอ่ะ อะไร
อะไร อย่าเพิ่งเสีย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  วางก่อนขอดูกัน อ๋อเขาดูเรา3,000 กว่าคนเลยเหรอหนูไม่ได้อ่านเมนนะพี่เพราะว่า
ว่า ถ้าอ่านแล้วมันจะเห็น
ใช่อันนี้คือตั้งกล้องหลังอยู่เจนมาดูพรุ่งนี้มาเล่นกันไหม
อาเจนมาเล่นกันไหมนี่อาเจนมา
สั่งที่ไหนคะอะไรพูดนานแล้วนะจริงเหรอ
ใครพูดอะไร
ใช่ไหม
พูดว่าหรือเหรอ
อะไรเหรอ
เออพูดอะไรพูดหลายครั้งแล้วอะไร
จริงเหรอ
อะไรโอ้โหอะไรจนไม่รู้จะอะไรแล้ว
ตายแล้วหนูอ่ะพี่โกพูดก่อนว่าอะไร
เออ
ตายแล้วแล้วหนู
พูดหลายครั้งแล้ว
อ่ะเอาใหม่ นี่เดี๋ยวหนู
ไม่เอาแล้วนอน อะไรอะ อะไรอะ
โอ้ย หนูกินมาได้6ละ บีได้เท่าไหร่4 อันนี้เรียกว่าอะไร
กล่อง กี่โมง ไม่ใช่จะนอนมากี่โมง
4 5 ทุ่ม
ฮะ
5 ทุ่ม
กี่โมง
5 ทุ่ม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เหรียญ
เหรียญ อันนี้
เหรียญ
เหรียญ ถ้านู้น
หน้าต่าง อย่ากลัวดิ ลุกนั่ง เดิน วิ่งนอนถ้าเลือกให้ทำสองอย่างทำอะไร ลุกนั่งวิ่งเดินนอน ให้เลือกทำสองอย่าง
เดิน
กับ
วิ่ง
เพราะ
ชอบ
ทำไมอ่ะ แล้วอย่างอื่นอ่ะ
ไม่
ไม่ชอบวิ่ง
ไม่ชอบ
อ่ะ เดินวิ่งนั่ง
อันนี้คืออะไร
นอน ไม่ใช่เดินวิ่ง
อันไหน
ลุกนั่งนอน
ไม่ใช่อันไหนอันไหนวิ่ง นิ้วไหนวิ่ง
ลุกนั่งวิ่งเดินนอนอ่ะเลือกสองอย่าง
อันไหน อันไหนวิ่ง
อันนู้น นี้
คืออะไร
อันนี้ในคำว่านี้ ใช่ป่ะ ดี
ว่านั่ง
ไม่ใช่
ไม่รู้ละ
อ้าวเลือกมาสองอย่าง
วิ่ง วิ่งกับอะไรอ่ะลืมแล้ววิ่งกับเดิน
ไม่ใช่เมื่อกี้เรื่องนอน
วิ่งกับเดิน
เรื่องมัน อย่ากลัวน้องกล้าพูด
ถ้าเจอถนนเนี้ยเลี้ยวไหม
ตรง
ตรง ตรงอะ ตรงเลยอ่ะ ไม่ถึงตรงอ่ะ
ฮะ
ตรงเพราะว่าถ้าเราเลยไป ถ้าเราเลี้ยวมันจะไกลถ้าเราตรง
ไปเจออุบัติเหตุ ถ้าสมมติเราไปเจออุบัติเหตุ
หลบดิ
ไม่สิเราไปเจออุบัติเหตุแล้วเห็นคน
ช่
นอนอยู่ข้างถนนอ่ะ
วยเขา
อันดับแรกต้องทำไงปฐมพยาบาลเบื้องต้น
Emergency emergency เจ
ทำอะไร
ปั๊ม
ปั๊มได้ไงเขานอนอยู่ข้างถนน
เฮล กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
ไม่ใช่พูดถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องทำอะไร
1669 ช่วยไง
ช่วยอะไร
เขาไปเลย
เขานอนอยู่ ประสบอุบัติเหตุ
เขามานอน เหรอ
ใช่
หลายนอนแล้ว จริงไหม แต่ยังไม่จบ
จริงๆแล้วมันต้องรอให้หมดเวลามันถึงจะเดา
เมื่อกี้ที่มันถามว่าเจอทางโค้งอ่ะ หวีตรง ใช่ป่ะเพราะตรงมันเป็นการกระจัดใช่ไหมมัน
การกระจัดคืออะไร
การกระจัดคือเราโกงระยะทางอะเราไม่ต้องเดินอ้อม เราเลือกที่จะตรงไปได้เพราะว่ามันมีระยะทางที่มันใกล้กว่า
การกระจัด
V เท่ากับ S ส่วน T V vector
ไหวไหมเนี่ย ไหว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  ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย โดนกูโดนกู รักบีไหม
ไม่
ฮะ
เหลือ
เพราะ
ไม่เหลือเพราะว่า
บีเป็นคนยังไงอ่ะลองพูด
ดี
ดียังไง
เลิศ เลิศ
มันยังไงมันยังไงลองอธิบายให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไง
ดีเลิศ perfect
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกัน
เล่นเกม ตรุษจีน
ชงลงเชงเลงชงลงเชง
วันที่เท่าไหร่
14 กุมภา
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่
เล่นเกม
เล่นเกมโดยการที่เรา
คำต้องห้าม
นั่ง ตอนนี้เรานั่งอยู่ถ้าเรายืน แล้ว
Stand up
เราลุก
walk ยาง
ลุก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  เหมือนว่าไทยไม่ได้เหมือน มันยากอ่ะ
นั่ง
เก่งมาก
ใช่เหรอโอ้โห
เฮ้ยทำไมทำมาบีเยอะจังเลย
นี่คือการทำอะไร ให้ใคร
ให้บี
อะไร
ให้เรา
ให้ ถามตรงนี้เลย
มีเคยไป ประเทศไหนบ่อยสุด
ลาว
ตากผ้าอะไรเงี้ย
ใช่
ไปหลายครั้งนะ
เคยไปส่ง
อืมเคยไปส่ง
ส่งด้วยส่งด้วยส่งจ้าส่งจ้า
อะไรอ่ะ
อ้าวคำว่าส่งพูดแล้วหนูเป็นคนพูดเอง
อื ม
พอนอน นอน
หนูไม่เห็นเมนนะพี่
นับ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 
มีเยอะกว่าแล้วอ่ะ
นี่ มันต้องมี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้1
มีเยอะกว่า
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2คำ ไป เอาลงมา สนุกนะ
สนุกดี
ถ้าจะมาเล่นกันแบบว่าพี่ๆน้องๆเล่นกับคนในบ้านอะไรเงี้ยหนูว่าสนุกดี แต่ว่าเกมอันเนี้ยมันต้องกล้าพูด กล้าถามกล้าตอบอย่าไปแบบมีเวลาจับเขามีเวลาจับเข้าใจป่ะสมมติว่ารอบนึง
เออ ถ้าเราเล่นจริงๆต้องจับ
ต้องจับเวลาและพอเวลาหมดปั๊บ
เราก็ต้องทาย
ก็ต้องทายคำบนหัว เขาไม่ได้เล่นแบบที่เราเล่นแต่ว่านี่เราเล่นกันสองคนก็แบบถ้ารู้แล้วก็พูดเลย คำต้องห้อง โอ๊ะไอ้สัส
อะไร
ดึงผม
เขาถามว่าซื้อที่ไหนคะ
จัดให้ สนุกนะเล่นกับลูกกับหลานฝึกทักษะการพูดฝึกทักษะการตอบ
สรุปซื้อที่ไหน
สนุกดีเล่นเกม
เอาสรุปซื้อที่ไหน
ฮะ
ซื้อที่ไหน
บี เราก็สั่งแต่ว่า B2S ก็มี แต่ว่าสั่งน่าจะถูกกว่า เอาโยเกิร์ตมากินให้หมด หนูไม่ได้กินเลยนะ
กินไปครึ่งถ้วย คนละครึ่งเลย นะของเอฟออก ติดตะกร้าแต่ราคาแพงใช่ไหม
แต่ว่ามันเล่นได้นาน
มันพันขึ้นไหม
ไม่น้อย มีอุปกรณ์
หลายร้อยพันขึ้น เพราะไอ้อันนั้นอะสั่งมาอะไรนะ
ผู้ตรวจการ
ผู้ตรวจการอะพันกว่า
แต่นี้เล่นในบ้านแบบ เล่นกับลูกหลานฝึกทักษะได้ จริง ไป ทิ้ง
ปิดปากไม่ใช่
ทายา ทายา
อ๋ออันนี้เหรออันนี้ทายากับอันนี้ทายา ไม่ใช่ติดปากทาอันนี้ทาแต้มสิว ไอ้หนู อะไรอะ ไป โอ้ย นอนดูหนังดีกว่าประกาศนะประกาศนะ